คิมเบอร์ลี่ปล่อยภาพเซตใหม่ฝีมือหวานใจลั่นกล้อง ทะเลกระบี่ร้อนระอุขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว เมื่อนางเอกสาวสวยคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริ จัดทริปเที่ยวเพื่อพักผ่อนที่ทะเลจังหวัดกระบี่กับหวานใจหนุ่มหมากปริญ ไหนๆก็ได้ไปพักผ่อนกันทั้งที สาวคิมเบอร์ลี่ก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ใส่ชุดว่ายน้ำสวยๆร้อนแรงมาก อวดหุ่นเซี๊ยะ เผยผิวขาวเนียนละเอียดหน้าท้องแบนราบ ฟิตแอนด์เฟิร์มมาก โพสท่าถ่ายรูปริมชายหาดทรายขาว และริมสระว่ายน้ำบนเรือ สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ สายลมแสงแดด น้ำทะเลใส บรรยากาศดีมาก บอกได้เลยค่ะว่าภาพเซตนี้ไม่ทำให้หนุ่มๆผิดหวัง สดใสเซ็กซี่ถูกใจแฟนคลับ มีเข้ามากดไลค์กันอย่างมากมาย ทำทะเลกระบี่เดือดขึ้นมาเลยทีเดียว ขอกระซิบนิดนึงว่าตากล้องไม่ใช่ใครที่ไหน พี่หมากปริญสุดหล่อนั่นเองค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ